เฮ้ย วันนี้คืออะไรกดทันใช่ไหม
ใช
กดคิว่ทันเลยไปซื้อมาเลยกับ Skullpanda Tell me what you want นะครับก็จะมี2 Secret ให้ลุ้นนะครับ แม่อยากได้ตัวไหน
Super Secret
โอ้โห
กดได้คิวครั้งแรก
อุ้ยน่ารัก นี่น้องจะเป็น Home Alone ตัวนี้ตัวโปรดพี่ไบร์ทนะครับ Still on the Job and ตัวนี้คือ Fun Light ชอบอ่ะตัวนี้
ใช่
<laughs> Sweet Treat Label ตัวนี้สวย
อุ้ยตัวเนี้ยน่ารักนะ
Jingle Bell All the Way สีเขียว อ๋อ ถ้าเป็นสีแดงจะเป็น Secret Getting Dress ตัวนี้ก็สวย Baking Bed Wish นะครับ หรือว่าตุ๊กตาขนมขิงนะ นี่น้อง On Schedule นะครับโห
สุดท้ายแล้วนะ อุ๊ย
เออ ไม่ Secret
<laughs> ใกล้เคียงใกล้เคียง
ใช่น้องคนนี้พี่ไบร์ทชอบเหมือนกันนะครับ ชื่อว่า Let It Snow นะคะ เป็นสีขาว
อุ้ยน่ารัก
ฟุ้งฟิงมากสีสวยมากนะ
น่ารักนะ
ไปดูน้องต้นคริสต์มาสสิ detail ใส ๆ นะครับ แล้วก็เป็นกำมะหยี่ด้วย กวางเรนเดียร์ตัวนี้เปรี้ยวมาก นี่